ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 953 กรรมตามสนอง หลังจากที่ฉูหลิงเย่กับเซียงป้าได้รับคำตอบที่แน่นอนแล้ว พวกเขาก็กลับไปที่โรงเตี๊ยมเพื่อเตรียมตัว เมื่อฟ่านฉีจะออกเดินทางกลับไปยังสำนักศึกษาเฟิงหัวเพียงลำพัง เขาก็ได้กล่าวลาอูเสียกับคนอื่นๆและขึ้นรถม้าไป ฟ่านฉีมองใบหน้าของทุกคน ซ่อนความขมขื่นเอาไว้ภายใต้รอยยิ้มของตัวเอง ลึกๆในใจ เขาก็รู้ว่าตัวของเขานั้นแตกต่างจากคนอื่นๆทุกคนที่นี้ เขาจึงทำการสงบสติอารมณ์และตั้งสติ เขาตัดสินใจจะทำให้สำนักศึกษาเฟิงหัว กลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์และดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ในตอนที่ฟ่านจัวกลับมา เพื่อไม่ให้อับอายน้องชายของเขา ในตอนนี้ รถม้าของสำนักศึกษาเฟิงหัวยังอยู่ที่นี่2 คัน ในตอนที่พวกเขามาที่นี่ รถม้ามากัน3 คัน แต่ตอนนี้มีเพียงคันเดียวที่จากไป กลับมาที่สถานการณ์ของเล่ยเฉิน เขาพยายามตามตื้อให้อูเสือคุยกับเขาที่ตำหนักเซียน แต่ก็ถูกปฏิเสธและเมินใส่ครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้เล่ยเฉินผิดหวังจนเกือบจะเอาเล็บตะกายข้างฝา บ่ายวันนั้นจักรพรรดิประกาศสละราชสมบัติ ข่าวได้แพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวง ทุกคนต่างพากันพูดคุยเรื่องนี้ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาไม่รู้กระทั่งว่าใครจะเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์จักรพรรดิ บางคนก็เดาว่าองค์รัชทายาทเล่ยเฉินจะขึ้นครองราชย์ แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็เดากันว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะเป็นองค์ชายสี่เล่ยฟ่าน ขณะที่ทุกคนยังตกใจกับการประกาศสละราชสมบัติอย่างกระทันหันของจักรพรรดิ ก็มีอีกข่าวที่ทำให้ทั้งเมืองต้องสั่นสะเทือน จักรพรรดินีแห่งแคว้นหยานลักลอบเป็นชู้กับอัครมหาเสนาบดี และฆาตกรรมองค์ชายสี่ตัวจริง สับเปลี่ยนตัวกับลูกของพวกเขา โดยที่จักรพรรดิก็ถูกปิดหูปิดตามามากกว่า10 ปี องค์ชายสี่ที่เป็นที่รักใคร่โปรดปรานมากที่สุด แท้จริงแล้วก็คือลูกชู้งั้นหรือเนี่ย ข่าวนี้ทำให้ผู้คนตกตะลึงกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และทั้ง3 คนก็ถูกประหารในเย็นวันเดียวกันนั้น แต่ก่อนที่จะโดนประหาร พวกเขาถูกแห่ประจานไปตามถนน เมื่อประชาชนเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของเล่ยฟ่าน ซึ่งเหมือนกับจักรพรรดินีและอัครมหาเสนาบดีมาก พวกเขาก็เชื่อทันทีว่ามันเป็นความจริง พวกเขาถูกแห่ผ่านถนนไป ท่ามกลางเสียงโห่ร้องและด่าทอ โดยมีทหารคุ้มกันรถแห่ที่มีจักรพรรดินี อัครมหาเสนาบดี และเล่ยฟ่านอยู่ ผู้คนที่เรียงรายอยู่ข้างถนนต่างก็เกรี้ยวกราดกันเป็นอย่างมาก พวกเขาเริ่มขว้างปาสิ่งของที่อยู่ในมือเข้าใส่อาชญากรที่ชั่วช้าอย่างน่ารังเกียจนี้ จักรพรรดินีที่เคยปกครองวังหลัง ตอนนี้ดูซูบผอมและหมดสภาพ นางอยู่ในชุดสีขาวของนักโทษ ซึ่งไม่นานก็เปรอะเปื้อนสิ่งของต่างๆ ที่ผู้คนขว้างเข้าใส่เขา อัครมหาเสนาบดีที่เคยยืนอยู่เหนือทุกคนยกเว้นคนเพียงคนเดียว ตอนนี้ก็ถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนบนรถนักโทษดวงตาปิดสนิทอย่างสิ้นหวัง ส่วนองค์ชายสี่เล่ยฟ้านที่เคยเป็นที่รักและโปรดปรานมากที่สุดยืนเหม่อมองไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมายหน้าผากของเขาเลือดออกจากก้อนหินที่ถูกขว้างใส่เลือดสีแดงสดไหลลงมาตามขมับจนถึงแก้มแต่เขาก็ไม่มีปฏิกิริยาแม้แต่น้อยดูเหมือนจะไม่มีสติอย่างสมบูรณ์ไปแล้วสายตาของเขาเหม่อมองอย่างว่างเปล่า ขณะที่เคลื่อนผ่านตำหนักเซียน จู่ๆเล่ยฟ้านที่ซึมเศร้าไร้ชีวิตชีวาก็เงยหน้าขึ้นเขาเห็นใบหน้าของปีศาจที่เป็นฝันร้ายของเขาอยู่ที่หน้าต่างชั้นสองของโรงเตี๊ยมตำหนักเซียนสีหน้าเหม่อลอยของเขาก็พลันบิดเบี้ยวแสดงออกถึงความกลัวสุดขีด ทุกสิ่งที่เขาเคยมีถูกทำลายด้วยฝีมือของเจ้าปีศาจนั่นถ้าเขาไม่ได้เจอกับเจ้าปีศาจคนนี้แล้วก็ถ้าพวกเขาไม่ได้พบกันเรื่องพวกนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น อูเสียนั่งอยู่ข้างหน้าต่างบนชั้นสองของตำหนักเซียน นางมองดูฝูงชนเบื้องล่างผ่านไปขณะที่เล่ยฟ้านก็มองมาที่นาง นางก็แค่มองเขานิ่งๆราวกับว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางแม้แต่น้อย ความดีความเลวหรือแม้แต่เวรกรรมมันจะตามสนองเอง ถ้าสวรรค์ยังไม่จัดการให้กรรมสนองนางก็ไม่รังเกียจที่จะยื่นมือช่วยเหลือยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 954 จักรพรรดิหนี เมื่อแห่นักโทษทั้งสามคนรอบเมืองเสร็จไม่นาน หัวของทั้งสามคนก็ถูกตัดแล้วให้ประจานเอาไว้ที่หน้าประตูเมืองพระพันปีหลวงสั่งให้โยนศพของอาชญากรทั้งสามไปไว้ในสุสานแห่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครมารับศพหรือเก็บศพของพวกเขากลับไปเลยส่วนหัวของพวกเขาทั้งสามนั้นจะถูกห้อยเอาไว้ที่ประตูเมืองเป็นเวลา10 ปีให้ตากแดดตากลมโดนสภาพอากาศทำร้ายเพื่อให้สวรรค์ได้ลงโทษพวกเขาอย่างสาสม ถึงแม้พระพันปีหลวงจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกิจการบ้านเมืองแต่อย่างใดทว่านางก็เกลียดชังผู้ร้ายทั้งสามคนนี้ไปจนถึงกระดูกเลยทีเดียว ตกกลางคืนผู้คนในเมืองหลวงพากันนอนไม่หลับเพราะวันนั้นมีหลายสิ่งเกิดขึ้นมากเหลือเกินซึ่งทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันทำให้พวกเขาช็อกมากขึ้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆพวกเขาไม่รู้ว่าใครจะปกครองแคว้นหยาน และพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนอกจากรอคอยอย่างเงียบๆและอดทน เช้าตรู่ในวันรุ่งขึ้น พระพันปีหลวงก็สั่งให้คนนำพระราชโองการเรื่องการขึ้นครองราชย์กับชุดคลุมมังกรทองไปที่ตำหนักเซียนและประกาศพระราชโองการของจักรพรรดิองค์แรกให้ประชาชนได้รับรู้เพื่อบอกประชาชนทุกคนของแคว้นหยานว่าการสละราชสมบัติของจักรพรรดิเป็นไปตามพระราชประสงค์ของจักรพรรดิองค์แรกของสายราชวงศ์ปัจจุบัน ซึ่งพวกเขาแค่คืนบัลลังก์ของแคว้นหยานให้กับเจ้าของเดิมเท่านั้น เมื่อทหารที่ติดตามเล่ยเฉินผู้อัญเชิญตราหยกชุดคลุมมังกรทองและพระราชโองการได้มาถึงตำหนักเซียนที่นั่นก็เต็มไปด้วยผู้คนกลุ่มใหญ่ที่มาจากในเมือง เมื่ออ่านพระราชโองการของจักรพรรดิองค์แรกแล้วพวกเขาจึงได้รู้ว่าตำแหน่งจักรพรรดิแห่งแคว้นหยานจะเป็นของผู้ครอบครองแหวนจักรพรรดิหยานและทุกคนต่างพากันตกตะลึงเมื่อได้รู้ว่าใครคือผู้ครอบครองแหวนจักรพรรดิหยาน ซึ่งคนคนนั้นเป็นคนเดียวกันกับคนที่เข้าแข่งขันศึกประลองวิญญาณ ผู้ที่ชื่อของเขาสั่นสะเทือนเมืองหลวงครั้งแล้วครั้งเล่าจินเสีย เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้คนก็พากันอยากรู้อยากเห็นโดยทุกคนรีบวิ่งมาที่นี่เพื่อมามุงดูเหตุการณ์อย่างไรก็ตามหลังจากที่เล่ยเฉินอ่านพระราชโองการให้จินเสียขึ้นครองราชย์ด้วยตนเองแล้ว ก็ไม่มีใครออกมาจากด้านในโรงเตี๊ยมตำหนักเซียนเลย นั่นจึงทำให้เล่ยเฉินเริ่มกระสับกระส่ายเขากลัวว่า จินเสียจะไม่ยอมเป็นจักรพรรดิแห่งแคว้นหยาน ซึ่งเขาได้ความคิดนี้มาเมื่อคืนพร้อมกับพระพันปีหลวง ที่จะยัดเยียดตำแหน่งนี้ให้กับจินเสียแบบรวดเร็วโดยที่ไม่ให้ตั้งตัว ในขณะที่จินเสียยังอยู่ในเมืองหลวง การที่พวกเขาประกาศพระราชโองการต่อหน้าสาธารณชนก็จะทำให้จินเสียต้องรับตำแหน่งไม่ว่าเขาจะอยากรับหรือไม่ก็ตาม ทว่าหลังจากที่เขารออยู่นานเล่ยเฉินก็ยังไม่เห็นจินเสียออกมา และหลังจากที่เขาอ่านพระราชโองการเป็นครั้งที่สามเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมก็วิ่งออกมาและคุกเข่าลงตรงหน้าเล่ยเฉินพร้อมกับพูดว่า ฝ่าบาท จักรพรรดิองค์ใหม่ จักรพรรดิองค์ใหม่ไปจากที่นี่พร้อมกับพระสหายนานแล้วพะยะค่ะ เล่ยเฉินถึงกับอ้าปากค้างดวงตาเบิกกว้างจนดูเหมือนจะหลุดออกมาจากเบ้าได้ทุกเมื่อเขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินเลย นี่จินเสียหนีไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ฝ่าบาท ฝ่าบาทเป็นอะไรพะยะค่ะ ทหารฝ่าบาทเป็นลม ขณะที่เมืองหลวงโกลาหลวุ่นวายกันยกใหญ่จินเสียกับเพื่อนๆของนางก็นั่งอยู่ในรถม้าแล้ว พวกเขาเดินทางตามฉูหลิงเย่ไปยังเมืองพันอสูรนั่นเอง อูเสียที่นั่งอยู่ในรถม้าตอนนี้ ซึ่งมองไม่เห็นเมืองหลวงที่แนวเส้นขอบฟ้าอีกแล้วและก็ไม่รู้ว่าตัวเองถูกต้อนให้เป็นจักรพรรดิคนใหม่ของแคว้นหยานไปแล้วด้วย นางคงไม่รู้ว่าในวันข้างหน้านางจะนำกองทัพใหญ่ของแคว้นหยานเหยียบย่างไปทั่วแผ่นดินจุดไฟสงครามแห่งความกลัวไปทั่วทุกแห่งหน